ฟงเฟย Channel เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วกับช่องฟงเฟย Channel เย้ ตอนนี้ฟงกำลังไปเที่ยวกระบี่
ไปเที่ยวหัวหิน
อ้ายไปเที่ยวหัวหินพูดผิด
วันนี้เรา
ไปโชว์ไฟไฟด้วยสิมาม่า เจ๊เอง
แน่
ไฟไฟมาด้วยเองค่ะ
Two hours later.
ตอนนี้เด็กๆเพิ่งโดนปลุกลงมาจากรถนะคะ ดูหน้าแต่ละคน คืออ่ะคึกแล้วคึกแล้วคึกแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศภายในโรงแรม ตรงโซนบริเวณล็อบบี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ทำการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อย เรากำลังจะพาทุกคนไปสู่ห้องพักของเราเลย เด็กๆนะคะ ก็ยังดูไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่
อันนี้เป็นบันไดโค้ง
โรงแรมนี้มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบหก ไร่นะคะ เป็นรีสอร์ทที่อยู่ริมทะเลริมชายหาดแห่งแรกของประเทศไทย
สองหกค่ะ แต่เป็นของ
ว้าวมีหน้าล่ะเขาคงอนุรักษ์
ชน
ความเขาเรียกอะไรนะ
มามา
ความเป็นไทยเอา
เพื่อว่าขอ
ความเป็นไทย
ไว้
อาส่งงาน
เอกลักษณ์เขาชัดเจนมาก
ด้วยนะคะ
นี่ถึงแล้วสองหกหก
งวดที่ออก ตือตือ
และมาตรฐานของเขาก็คือนี่ถ้าห้องที่เขาทำความสะอาดแล้วเขาก็จะติดอันนี้ไว้ เพื่อยืนยันว่ายังไม่มีใครเข้าไปใช้แน่นอน อ่ะ กุญแจ โอเค เราเก็บของเรียบร้อยเราเข้ามาในห้องแล้ว ไหนฟงเฟยพารีวิวห้องซิ
เดี๋ยวผมไอ้
พอเราเข้ามาห้องเจออะไรก่อนอย่างแรกเลย
ฟงเฟย
เจอ <laughs> เจอห้องน้ำสิ
ห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำเขาแบบว่า
ตรงนี้มีอ่างอาบน้ำตรงนี้ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้าตรงนี้เป็น
สวยมากเลยนะ
ผ้าเช็ดหน้าสบู่แก้ว
อ่า
ตรงนี้เป็นโถส้วม
ห้องจองห้องพักแบบที่เราจองมาจะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ เอาไว้ให้เด็กๆเล่นน้ำกันโอ้แล้วก็มีฝักบัวแบบว่า
อยากอาบน้ำ
เป็น shower อย่างนี้ด้วย อ่า เสร็จแล้วพอ
เนี่ย
ต่อมาเราเข้ามาในห้อง รู้ไหมสิ่งที่ป๊าป๊าชอบที่สุดในห้องคืออะไรรู้ไหม
เตียง
ป๊าป๊าชอบระเบียงเนี่ยดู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 ระเบียงดูวิวเขาสิสวยอลังการมากเลยเดี๋ยวพาไปดูวิวดูระเบียงก่อน โอ้โห เป็นห้องพักที่ระเบียงใหญ่ ใหญ่มากๆแชง
ว้าว สวยมากๆเลย
ป๊าป๊าโรงแรมนี้ไม่ธรรมดานะกินข้าวตรงนี้ได้
เคยมาเลยนะเนี่ย อะไรนะกินข้าวตรงนี้ได้ด้วยอ๋อเพราะว่ามีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งกินข้าวได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
เอาตัวเอาไว้ปีนแต่ พิงเก้าอี้ได้ด้วยนะ
อืม
แปะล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 ะ
อ่าดูห้องพักเขานะครับเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นแบบว่า ร่วมสมัยหน่อยนะครับ อืมพัดลมพัดลม
คุณหมอ
ทำอะไรอ่ะ
แกล้งเงียโฟม
แกเฮียบอกว่า
เจอแล้วอยู่หลังไอ้นี่อยู่ตรงหลังตู้เสื้อผ้าเจอแล้ว
เด
กะเราชิว้
โอ้ยเจ้าจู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 พอจู อันนี้คืออะไรสองคนจะจะทำอะไรกัน
เล่นเขาวงจร
เล่นเขาวังกดอันนี้คือทางเข้าทางออกอยู่ตรงนู้น
เจครับเริ่มแล้วนะหนึ่ง
ทางออกอยู่ตรงปลาย โอเคหนึ่งสองสามไปตุ๊ดดุ้ง ไหนไหนไหนพาป๊าป๊าไปทางออกสิ อะไรดีใจอะไรดีใจอะไร
ไปวิ่งวิ่งตั้งความรวมถูก กดที่ถูกต้องไม่ใช่นะ
ไปชนะเหรอ
ใช่
เย่ไหนดีใจสิ
วิ่ง
ไปม้า ไปม้าเข้าไปในนั้นม้าป๊าป๊าเฟยเป็นม้าสีดำแล้ว
อันนี้ท่าม้าเหรออันนี้ท่าไก่แล้ว อันนี้กระต่ายแล้ว
เป็นกระต่าย
อันนี้กระต่ายแล้วไหนท่าปูไงท่าปู ท่าปู
ถ้ามาทำแบบนี้ กับกับ
นั่งไปกับแม่ได้ครับ นั่งไปสองคนได้ลูก ตัวใหญ่ครับ
ไปกับลูก
นั่งไปสองคนกับคุณแม่เลย
คนละตัว
นั่งกับป๊าก็ได้ครับ
ไปไหมคะ
นั่งกับพี่ผู้ชายได้ครับ
เดินในทะเลได้ด้วยเหรอ
ได้ได้
เดินทะเล
อ่าไปใกล้ๆทะเลเลย
ม้าฉี่ เออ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  สนุกไหมลูก
สนุก
สนุกอ่ะ โยกเยกโยกเยก
รอบที่แล้วนี่มาจอใหญ่กว่านี้นะ รอบที่แล้วลำสีแดง
ใครใครใครมาอยู่ไกลๆหน่อย
หมาหมา
อ๋อหมาหมาเหรอหมาหมาทำไมช้าจังเลยเนี่ย
หมาหมาขี่ตัวที่ช้าที่สุด
ฮะ เออบอย
เพิ่งกินอิ่มมาเดี๋ยวถ่ายด้วยไปรูปเลยค่ะ
อ่า
ถ่ายรูปเลยค่ะ
รูปของหมามาสวยอ่ะ
รูปของหมาหมาสวยตัวของหมาหมาสวยเหรอ อ่ะโอเคสำรวจโรงแรมกันเสร็จแล้วแล้วนี่แต่งตัวพร้อมเลยจะไปไหนกันเนี่ย
ไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำลูกใส่กำลูกใส่กำไรนำโชคมาด้วย
กำไรนำโชคเหรอ
มาแล้วเฟยเฟยมาแล้วเฟยเฟยพร้อมหรือยังคะ
หนึ่งสอง
โอ้ไปกระโดดสระใหญ่เลยอย่างนี้ภาพไม่สวย ไปน้ำนู้นป่ะ ไปน้ำปุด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 ตรงนู้นป่ะ
ค่ะลึกเท่าเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่เดินไป หนึ่งสองสาม
สอง
อ้าว
คือน้ำมันจะอุ่นเหรอ
น้ำมันจะเดือด เออ
พอก่อนพอก่อน
<laughs> ไปอยู่ตรงนั้นสิ สนุก ไปเร็วเข้าไปตรงที่มันบุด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 เร็ว
ว้าว โอ้ น้ำแรงจากคน ลอยลอยลอยละล่อง ลอยละล่องไปแบบฝ่ายน้ำ
ตาคุยต้องคุยผ่านลูกกรงเนี่ยเหรอ
ใช่ คนหนึ่งอยากเล่นสระใหญ่ คนหนึ่งอยากเล่นสระเด็กโอ้ตะแคงข้าง
เกียร์ฟงเกียร์ฟง
แล้วอันนี้เป็นอะไร
เป็นอะไร เป็นบอดี้การ์ด
<laughs> โอ้อันนี้ก็ลำอะไรเนี่ย
ลำไทยลำไทย
ไม่ใช่ เป็นพยูนนะ <laughs> โอ้ พยูนตะแคง โอ้เอียงซ้ายเอียงขวา
พยุนพยุนจะจมน้ำไหมเนี่ย กลัวน้ำโดนหัว เอาแล้ว
เด็กอะไรเล่นน้ำไม่ให้หัวไม่ให้
กลัวน้ำโดนหน้า
เออเด็กอะไรเล่นน้ำแล้วจะไม่ให้น้ำโดนหัว
น้ำโดนหน้า ไหนทดลองทดลอง
ดูเฟย ดูเฟยดูเฟยกลัวไหมเฟย
ไม่
เฟยยังไม่กลัวเลย
เดี๋ยวมัน อ้าวทำไมป๊าป๊าโยนฟงแต่ทำไมของ
อ่ะเน่เน่
เฟยเฟยทำไม
เน่ดูดูโยนดูเฟยโยน
ไม่ได้ไม่ได้ เอาก็มีชูชีพมามันไม่จม
เอาผม
เราฟงก็มีชูชีพเหมือนกันไหนไหนไหนทดลองให้ป้าโยนใหม่ที่จมเปล่า
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจะพอ วันนั้นไม่เอาแล้ว
กระโดดเองเลยไม่ให้โยนกระโดดเองเลย
โดดดิ
กระโดดเป็นปลาดาวลงมาเลยเร็วไปเร็วฟงไปยืนที่ขอบแล้วกระโดดลงมาเป็นปลาดาวเลย
ได้ได้ยืนที่ขอบ
กางปีกกางขา
I believe I can fly.
โอ๊ย <laughs> อย่างนี้ลงมาสิทางความเลย อันนี้กระโดดลงมาเป็นลูกอึ่งอ่างเลย หลอกน้องมาจนได้
ลงว่าเลยสาวจับ
เออเออ เออเขาพยายามเอาแขนลงไปเดิน
มาขอทีหลัง
เอาโดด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 พัฒนาแล้วเอียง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 
ทีหลัง
อ่ะได้ได้ ได้ไหมไม่ต้องพยายามเอาแขนแตะพื้นมันแตะไม่ถึง ยิ่งพยายามยิ่งเอียง
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นตอนเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ฟงมานั่งอยู่ริมระเบียงดูวิวข้างนอกสิครับสวยไหมเพื่อนๆ
อากาศดีไหมลูก
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราก็จะขึ้นไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำทะเลกัน
แล้วหม่าม้า
มาม่าเดี๋ยวมาม่าก็จะลงไปกินข้าวแล้วก็จะมาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
ไม่แล้วตอนนี้หม่าม้าอยู่ไหนอะ
ในห้องนอน
ในห้องนอนเหรอ
ยังนอนอยู่เลย คุณแม่ตื่นตื่น ตื่นเดี๋ยวจะออกก็ห้อง มามา
<laughs> เออเออไม่เป็นไรให้หม่าม้านอนไปก่อน นี่บรรยากาศยามเช้าที่โรงแรม
มามาไปไปจะเล่นของก่อน
นี่เขาคุมธีมแบบว่าสีเขียว สีขาว สีไม้มากเลยนะเนี่ย
ก่อนเราจะไปทานอาหาร
แล้วก็มาดูผ้าเจ็ดสี เอ้ย นี่ดูป๊าป๊ายังแต่งชุดคุมธีมเลยนะเนี่ย สีขาว สีน้ำตาล นี่อะไรเนี่ย
ผ้าเจ็ดสี
ผ้าเจ็ดสีมาเลย นี่นี่โอ้โห ล็อบบี้โรงแรมเขาตอนเช้า
มาขอไปโรงเรียนนะ
อลังการมาก และอันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเช้าของเรา มากินอะไร
มาม่ากำลังมองว่าขนมของหวานที่นี่น่าอร่อยมาก
<laughs> ของเขายังไม่เริ่มเอาของหวานแล้วเหรอ โอ้ดูเด็กๆนะวันนี้น่ารักจังเลย นั่งเล่นเงียบๆกันอยู่สองคน ข้าวเช้าอร่อยไหมครับ
สีม่วงเขาไปหมดแล้วค่ะเฮียฟง สีม่วงหายไปไหนคะ
ตอนนี้บรรยากาศก็ฝนกำลังลงเม็ดปรอยๆ เราก็กำลังจะ กลับบ้านกันแล้วไหนน้องโฟมบอกเพื่อนๆ
กลับบ้าน ไปเที่ยวก่อนไปเที่ยวก่อน เพื่อนๆคะตอนนี้ฟุงกำลังเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย